สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นนะคะ วันนี้แบ่งโชคเก้าชั้น เชื้อทับทิมทั้งหมดเลยนะคะ มาที่ต้นแรก ต้นนี้จะเป็นไม้หน่อที่อยู่ติดตอนะคะ มีมากกว่าหนึ่งต้นอย่างแน่นอน ตอนนี้แทงมาแล้วที่หนึ่งต้นนะคะ เป็นฟอร์มกระถางแปดนิ้วค่ะ อ่า แล้วก็จะมีแทงมาด้านข้างอีกนะคะ นี่ที่อยู่ที่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ แทงมาอีกแล้วนะคะตัวนี้เป็นตอค่ะ เป็นตอนะคะ เป็นตอ อ่า ถ้าไปเปิด เปิดรากนะคะ เปิดตาให้เขาโดยการเอารากออกนะคะ ไม่ต้องออกหมดนะคะ ให้เหลือไว้ด้วย อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบเดิมที่อยู่ติดกับตอนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตอ ส่วนอันนี้เป็นยอดค่ะ เนี่ยค่ะ คือยอดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นด่างสีชมพูแบบนี้ค่ะ ใบไม่ได้ยาวมากนะคะ ใบไม่ได้ยาวเรียวมาก ก็จะอยู่อ่าประมาณกึ่งกลาง ก็จะมีแบบดูเป็นเหมือนอ้วนๆด้วยค่ะ แล้วก็จะเรียวๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้ยาวมากค่ะ ตัวนี้เป็นเชื้อของทับทิมนะคะ อันนี้ก้านของเขาจะด่างด้วยค่ะ เขาจะด่างลงก้าน สีก้านเขาจะเป็นพวกชมพูแดงค่ะ จะด่างลงก้านด้วย เชื้อทับทิมเขาจะด่างแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น เป็นยอดอีกยอดหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ ต้นนี้ ต้นนี้หน่อที่อยู่ติดตอนะคะ อ่ะ อันนี้เอาไปที่สองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้ อ่ะ อันนี้จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด เป็น เป็นไม้สามยอดนะคะ ไม้สามยอด อ่ะ อันนี้ยอดที่หนึ่งนะคะ ยอดที่หนึ่ง อันนี้ยอดที่สอง ประมาณสามสี่ยอดนะคะ นุชต้องขออภัยด้วย ประมาณสามสี่ยอดนะคะ ประมาณ อันเดี๋ยวนุชตีเอา เอาไปแค่สามก่อนแล้วกัน อ่ะ อันนี้จะเป็นยอดที่หนึ่งนะคะ อันนี้ยอดที่สอง และอันนี้ยอดที่สาม ทั้งหมดประมาณสามยอด สามถึงสี่ยอดนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นใบเนี่ยค่ะ เขาจะเปิดสว่าง เปิดด่างมาแบบนี้เลย ก็ อ่า ตัวเดียวกันค่ะ ตัวเดียวกันกับตัวนี้เลยนะคะ ตัวเดียวกันเลย อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ไม้สามยอดนะคะ อันนี้ให้ที่ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยส่งฟรี อันนี้ลูกค้าไปแยกเอานะคะ เดี๋ยวรอให้ อ่า รากไม้เยอะนะคะ ต้นใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะ ลูกค้าค่อยไปแยกนะคะ อ่ะ ตัวนี้ได้ไม้สามยอดนะคะ สามยอด ห้าร้อยส่งฟรี ความด่างเห็นแล้วนะคะ ความสวยเห็นแล้ว เดี๋ยวไปสวยอีกทีช่วงหน้าหนาวนะคะ ไปสวยอีกทีช่วงหน้าหนาว นี่เหมือนกันเลย ความด่างนะคะ อ่ะ ตัวนี้ไม้สามยอด ห้าร้อยส่งฟรี ต่อมาเป็น อ่า ทับทิมเหมือนกันค่ะ เชื้อทับทิม อันนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ไม่แน่ใจว่าติดต่อหรือเปล่า อ่ะ ติดต่อค่ะ ไม้หน่อติดต่อเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม้หน่อติดต่อ อันนี้เชื้อของทับทิมค่ะ นี่ความด่าง อันนี้ก็จะออกเป็นไปทางโทนสีชมพูเช่นเดียวกันค่ะ กระถางแปดนิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นยอดเขา อันนี้นุช นุชเอา นุชเอากิ่งออก นุช นุชแกะกิ่งออกแล้วเดี๋ยวตัวนี้นุชจะเปลี่ยนกระถาง อ่า ตั้งเป็น เป็นแม่พันธุ์ค่ะ ก็เดี๋ยวจะกลบ กลบให้หมด แล้วก็เพื่อที่ให้ อ่า ตาหน่อเขาแทงมาค่ะ แล้วก็ ค่อยแยกหน่อหรือว่าอาจจะยกยอดค่อยว่ากันอีกทีค่ะเนี่ยค่ะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเขาจะเปิด ด่างเปิดสีออกมาแบบนี้นะคะอันนี้ใบใหญ่เลยอันนี้ใบใหญ่เลย อ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะตัวนี้เชื้อทับทิมอ่ะตัวนี้เอาไปที่ห้าร้อยส่งฟรีนะคะห้าร้อยส่งฟรี ต้นนี้ก็เชื้อทับทิมนะคะเชื้อทับทิม เชื้อทับทิมเหมือนกันเป็นฟอร์มกระถาง แปดนิ้วนะคะฟอร์มกระถางแปดนิ้ว อ่ะตัวนี้เนี่ยค่ะ ความทับทิมนะคะความเชื้อทับทิมก็จะเป็นด่างแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็จะมีพวกที่เปิดด่างแต่ว่าอ่าติดเขียวก็จะเยอะหน่อยนะคะแต่เชื้อทับทิม อ่าลูกค้าอยากได้หน่อสวยก็ อ่าแยกหน่อไปเรื่อยๆค่ะยกยอดค่ะยกยอดนะคะเอาหน่อไปเรื่อยๆก็จะได้หน่อที่สวยนะคะหน่อก็จะสวยขึ้นสวยขึ้นค่ะนี่เปิดด่างมาแล้วนะคะอ่าเชื้อทับทิมค่ะพวกนี้จะด่างลงก้านเหมือนกันนะคะดูก้านก้านก็จะเป็นสีก้านก็จะเป็นสี ก้านจะเป็นสีค่ะ อันนี้ยังได้ความเย็นไม่ถึงนะคะยังได้ความเย็นไม่ถึงต้นนี้สวยแน่นอนเพราะว่าเป็นเชื้อของทับทิมค่ะอ่ะเชื้อทับทิมต้นนี้ กระถางแปดนิ้วค่ะใหญ่ๆเลยอันนี้เอาไปที่ห้าร้อยเช่นเดียวกันค่ะห้าร้อยส่งฟรีนะคะชอบตัวไหนก็แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยค่ะ